สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเราจะนำเสนอเทคนิคการสอนแบบสาธิตนะคะ การสาธิตนะคะ คือการแสดงหรือการกระทำให้ผู้เรียนนั้นได้รับประสบการณ์จริงจากที่ผู้สอนได้สาธิตหรือกระทำให้ดูนะคะ และทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการสาธิตที่ผู้เรียนสอนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอตัวอย่างเทคนิคการสาธิตนะคะ ขอเชิญทุกท่านไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะหัวหน้าสั่งทำความเคารพ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นการช่วยชีวิตหรือที่เรียกง่ายๆว่า CPR นะคะ มีนักเรียนคนใด พอจะรู้ความหมายของคำว่า CPR ไหมคะใครรู้ยกมือขึ้นตอบเลยค่ะ หมายความว่าอะไรคะประกายแก้ว
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ใช่ค่ะที่ประกายแก้วพูดมาก็ถูกนะคะเพื่อนตบมือให้ประกายแก้วด้วยค่ะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายความหมาย ของการช่วยเหลือชีวิตเบื้องที่แท้จริงนะคะ คือ การช่วยเหลือเบื้องต้นคือการ ช่วยเหลือพยาบาล สำหรับผู้ป่วยที่มีการไม่หายใจนะคะ คือการช่วยชีวิตเบื้องต้นจะทำได้ใน ผู้ป่วยที่หมดสติหรือไม่มีชีพจร ผู้ป่วยที่มีชีพจรอยู่เราไม่สามารถใช้การทำ CPR ได้นะคะ ขั้นตอนการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ หรือการทำ CPR นั้นหนึ่งนะคะ เมื่อเราพบผู้ป่วยหมดสติ ให้เราตรวจสอบดูว่า ผู้ป่วยอยู่ในอาการที่ปลอดภัยหรือไม่ เช่น อุบัติเหตุที่ผู้ป่วยประสบนั้นคือไฟช็อตหรือไม่ ให้เราตรวจสอบว่าบริเวณที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือ หากเราเข้าไปแล้ว ผู้ป่วยและตัวผู้ช่วยเหลือจะปลอดภัยหรือไม่ และถ้าผู้ป่วยจมน้ำหรือหมดสติ โดยการ ประสบอุบัติเหตุให้เช็คภายในปากของผู้ป่วยนะคะ ว่าผู้ป่วยนั้นกัดลิ้นอยู่หรือไม่ หรือว่ามีสิ่งของใดในปากหรือไม่สองนะคะ คือการปลุกเรียกผู้ป่วย โดยการไปตบที่ไหล่ผู้ป่วยเบาๆ เรียกว่าคุณคุณคุณปลุกให้ผู้ป่วยนั้น รู้ว่าผู้ป่วยมีการตอบสนองหรือไม่ สามนะคะ คือการ เรียกผู้ป่วยในระยะใกล้ หรือการโทร116 1669 นะคะ โดยการเราจะโทรไปแล้วพูดว่า แจ้งชื่อสถานที่เวลาประสบอุบัติเหตุนะคะ และให้บอกอาการผู้ป่วยว่าผู้ป่วยนั้นประสบอุบัติเหตุด้วยอาการใด มีสติหรือไม่ และให้กู้ภัยนะคะนำเครื่อง ช่วยหายใจมาด้วยค่ะ หรือที่เรียกว่า AED ค่ะ 4 นะคะ ประเมินอาการผู้ป่วยโดยการหากผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ เราจะทำการช่วยฟื้นคืนชีพ โดยการหนึ่งนะคะ คือเข้าไปเปิดเชิงกรานผู้ป่วย เงยหน้าผู้ป่วยขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการ ปั๊มหน้าอกนะคะ โดยการวางมือขวาทับมือซ้ายกดไปที่บริเวณ ช่วงลิ้นปี่ลงมาค่ะ ในการกดนะคะ เราจะโน้มตัวลงไปกด เดี๋ยวสอนขั้นตอนเสร็จนะคะ ครูจะให้นักเรียน ครูจะสาธิตให้นักเรียนดูนะคะ และจะให้นักเรียนออกมาสาธิตค่ะ ในการ ทำ CPR หรือปั๊มหัวใจนั้นนะคะ เราจะมีวิธีการนับคือ 30 วิ โดยจะนับ คือ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 ไปเรื่อยๆนะคะ คือ ช่วงที่นับ เลข1ถึง10เราต้องมีการพูดคำว่า 1 และ 2 เพื่อจะให้ครบ 1 วินาทีนะคะ ในการกดนั้นเราจะนั่งคุกเข่าข้างผู้ป่วยและใช้แรงจากหัวไหล่และลำตัวกดนะคะ ใน ตอนแรกนะคะ มันจะมีการช่วยเหลือในการเป่าปากนะคะ แต่ว่าได้ถูกในปัจจุบันมีการนำออกไปแล้วคือ มันคือสิ่งที่ไม่ปลอดภัย เพราะว่าผู้ป่วยบางคนอาจจะเป็นโรคหรือว่ามี ติดเชื้ออะไรอยู่นะคะ ซึ่งการเป่าปากก็จะไม่ปลอดภัย ไม่ควรทำกับบุคคลที่เราไม่รู้จัก ทำได้ค่ะ คือถ้าเราจะทำคือต้องทำกับญาติหรือคนที่เรารู้จักเท่านั้นนะคะ เจ็ดนะคะ คือถ้าเราโทรเรียกรถกู้ภัยมาแล้วนะคะ กู้ภัยเขาจะมีเครื่อง AED นะคะ คือเครื่องแผ่นฟ้าติด แผ่นกระตุ้นนะคะ คือเราจะใช้แผ่นกระตุ้นติดไปที่บริเวณหน้าอกหรือซี่โครงนะคะ เรียนจากที่ครูสอนไปนะคะ ครูขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ คือ เราจะมีการช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยหลักการ 6 ปนะคะ คือจำง่ายๆก็คือปที่ 1นะคะ ให้นักเรียนอ่านตามค่ะ ปลอดภัย 2ปลุก 3ประกาศ
ประกาศ
4ประเมิน
ประเมิน
5ปั๊ม
ปั๊ม
6แปะ
แปะ
คือความหมายของหลักการ6ปก็คือปลอดภัยคือการดูความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ คือและ2คือการปลุกผู้ป่วยว่าผู้ป่วยนั้นมีสติหรือไม่3ก็คือประกาศแบบที่ครูได้สอนไปคือประกาศให้คนมาช่วยเหลือหรือช่วยโทร1669นะคะ4ก็คือประเมินดูว่าผู้ป่วยนั้นบาดเจ็บที่ไหนเป็นอย่างไร มีกระดูกหักหรือไม่สามารถทำ CPR ได้ไหมพอเราประเมินเสร็จนะคะ ข้อ5เราจะทำ ก็คือปั๊มหัวใจผู้ป่วยจนกว่าผู้ป่วยจะได้สติหรือจนกว่ารถ กู้ภัยจะมานะคะ6คือแปะดูว่าผู้ป่วยนั้นมีชีพจรฟื้นคืนกลับมาหรือไม่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ครูจะ สาธิตการช่วยเหลือ หรือการทำ CPR นะคะ คมกิจค่ะออกมา นอนลงเลยค่ะ ครูจะสมมติเหตุการณ์นะคะ และจะให้ประกายแก้วออกมาสาธิตเมื่อครูทำเสร็จนะคะ คือถ้าเราพบผู้ป่วยนอนหมดสตินะคะ ให้เราตรวจสอบความปลอดภัยบริเวณนั้น คือผู้ป่วยตกจากที่สูง ถ้าผู้ป่วยตกจากที่สูงเราจะไม่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเด็ดขาดเพื่อป้องกันถ้าผู้ป่วยตกมาแล้วกระดูกหัก ถ้าเราเคลื่อนย้ายผู้ป่วยกระดูกอาจจะทิ่มอวัยวะภายในของผู้ป่วยได้นะคะ คือ ให้ตรวจสอบว่าถ้ามีไฟฟ้านะคะเราจะไม่เข้าใกล้ผู้ป่วยคืออาจจะเกิดอันตรายจากเราด้วยเรา ค่ะถ้าเราพบเห็นผู้ป่วยหมดสตินะคะให้เราตรวจสอบผู้ป่วยว่าภายในปากของผู้ป่วยนั้นมีอะไรอยู่ข้างในหรือไม่เพื่อป้องกันเวลาที่เราปั๊มหัวใจแล้วมันจะไหลเข้าไปอุดลำคอผู้ป่วยนะคะคือ เมื่อเจอผู้ป่วยแล้วให้เราเรียกว่าคุณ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 ดูว่าผู้ป่วยนั้นมีสติหรือไม่และวัดชีพจรโดยการแตะที่ลำคอค่ะ และข้อมือนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราตะโกน ประกาศเรียกคนนะคะว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพบผู้ป่วยหมดสติช่วยโทร1669ให้ที จากนั้นเราก็จะทำการช่วยเหลือผู้ป่วยโดยการดันเชิงกรานขึ้นเพื่อเปิดทางเดินหายใจนะคะและเอามือประสานกันค่ะ และโน้มตัวไปข้างหน้า
ปั๊มหัวใจผู้ป่วยโดยการนับ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 คือเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ 5-6 ครั้ง หรือจนกว่าผู้ป่วยนั้นจะได้สตินะคะ และระหว่างที่เราทำไป 5 ครั้ง ให้เราตรวจสอบและประเมินดูว่าผู้ป่วยนั้นมีสติหรือไม่ หรือทำไปจนกว่ารถพยาบาลจะมาค่ะ นี่คือขั้นตอนคร่าวๆนะคะ เชิญประกายแก้วออกมาทำค่ะ
คุณ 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 คุณ
ถ้าพบผู้ป่วยหมดสตินะคะ ให้ตะโกนเรียกคนมาช่วยก่อนค่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนหมดสติอยู่ทางนี้ ช่วยโทร 1669 ให้ที
แล้วก็ใช้ตรงนี้กดนับค่ะ เพื่อนช่วยเพื่อนนับหน่อยค่ะ
4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ค่ะ เพื่อนๆตบมือให้ประกายแก้วด้วยค่ะ และตบมือให้คนฝึกด้วยนะคะ ค่ะ จากที่ครูได้สอนไปนะคะ ก็คือการช่วยเหลือชีวิตเบื้องต้นนะคะ ต่อไปนะคะอนาภาค่ะ ออกมาสรุปให้ครูหน่อยค่ะว่าความรู้ที่ได้จากการเรียนวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่อนาภาสามารถไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ
ก็สรุปนะคะ เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สามารถเอาไปใช้ได้เวลาเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน เวลาเพื่อนจมน้ำหรือว่าคนใกล้ตัวเราจมน้ำหรือว่าหมดสติอะค่ะ เราสามารถใช้การ CPR เนี้ยช่วยเพื่อนได้ในเวลากระทันหันโดยที่ไม่ต้องรอรถฉุกเฉินนานนะคะ
ค่ะ จากที่เพื่อนสรุปนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ เพื่อนๆตบมือให้เพื่อนนะคะ ต่อไปนะคะครูจะมาสรุปโดยรวมก็คือการทำ CPR นั้นนะคะ เป็นประโยชน์มากนะคะ เพราะในปัจจุบันเนี้ยบ้านเมืองเราจะประสบอุบัติเหตุทางน้ำบ่อย และทางถนนว่าทุกๆอย่างนะคะ ก็คือจะพบนักเรียนที่แบบผู้ป่วยหมดสติ
เราก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ก่อนนะคะ ก่อนที่รถพยาบาลจะมาเพราะบางทีอะในเมืองอย่างเงี้ยรถจะติดทำให้รถพยาบาลอะเข้าถึงช้านะคะ และทำให้ช่วยเหลือผู้ป่วยไม่ทัน เราก็สามารถแบบช่วยเหลือผู้ป่วยไว้ก่อนได้ค่ะ วันนี้นะคะครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ คาบหน้านะคะ เจอกันใหม่ค่ะ เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ